มาต่อกันกับเรื่องราวของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกนะคะที่ได้ออกมาเน้นย้ำถึงมาตรการการจอดรถวันคู่วันคี่โดยบอกว่าต้องทำให้ประชาชนนั้นอยู่ได้และพื้นที่ต้องปลอดภัย ซึ่งนอกจากนี้ก็ได้มีการเตรียมจัดทำเวทีประชาคม เพื่อรับฟังเสียงชาวบ้านในการหาข้อสรุปในเรื่องนี้ด้วยค่ะ พันตำรวจเอกกองอาจสุวรรณขามผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกนะคะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในกรณีการจอดรถวันคู่วันคี่บนเส้นทางถนนสฤษดิ์วงศ์เทศบาลเมืองสุไหงโกลก ว่าหลังจากที่หน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งสามฝ่ายและเทศบาลเมืองสุไหงโกลกได้ร่วมกันประชุมกับผู้แทนของผู้ประกอบการ ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็ได้มีข้อสรุปเบื้องต้นค่ะว่าตำรวจทหารฝ่ายปกครองรวมไปถึงเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจะลงพื้นที่ไปทำประชาคมกับผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ว่าต้องการให้ดำเนินการอย่างไรที่จะทำให้ประชาชนนั้นอยู่ได้และพื้นที่ต้องปลอดภัยเพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายจากการก่อความไม่สงบของกลุ่มผู้ไม่หวังดีโดยจะจัดแบ่งพื้นที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้ชัดเจนขึ้น แต่ก็ยืนยันนะคะว่าขณะนี้ทุกฝ่ายได้เร่งดำเนินการในเรื่องดังกล่าวแล้วดังนั้นก่อนที่จะมีข้อสรุปในเรื่องนี้ทางหน่วยงานความมั่นคงค่ะจึงจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการเดิมในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ไปก่อนส่วนการตั้งจุดตรวจเคลื่อนที่ในพื้นที่นั้นก็ยังคงดำเนินการตามปกติซึ่งก็ไม่ได้ขัดต่อนโยบายของผู้บังคับบัญชาในระดับสูงนะคะเนื่องจากว่าเป็นการตั้งจุดตรวจความมั่นคงตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์ในทางมิชอบเข้ามาเกี่ยวข้องและตนเองนั้นก็ไม่มีนโยบายให้มีการเรียกรับผลประโยชน์ในเรื่องดังกล่าวด้วย ส่วนในเรื่องของการทำลูกระนาดนะคะบริเวณจุดตรวจในพื้นที่ safety zone นั้นค่ะทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกนะคะก็ได้ย้ำค่ะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะช่วยชะลอความเร็วของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ safety zone เพื่อตรวจสกัดผู้ไม่หวังดีที่แฝงตัวเข้ามาในพื้นที่ซึ่งได้มีการปรับระดับให้เหมาะสมเพื่อให้ผลกระทบเพื่อให้มีผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ให้น้อยที่สุดค่ะ